อ่าบัดถ้าว่าแบบเพิ่นพร้อมดูแล เฮาทุกอย่างเนาะ
โดย
ดูแลเฮาดูแลลูกทุกอย่างหั้นแหละ
โดย
อ่าทางเจ้าสิแบบ ยอมเป็นแฟนกับเพิ่นบ่
ยี่สิบห้าล้าน ยี่สิบห้าล้านแล้วเป็นงัวน่ะ สองโตวเพราะว่างัวกินเลี้ยงเฒ่าเลี้ยงแก่โตหนึ่ง
อืม
แล้วก็งัวที่ว่า เอ่อเขาเอิ้นงัวคาวหัวเราบ่ โดยงัวคาวหัวโตหนึ่งแล้วก็
อืม
สิมีควายซีนห้างอีกโตหนึ่งเป็นสามโต
ฮะ คุยอิหยังนะ
ควายซีนห้างคือว่าปะห้างกันนี่เขาจะเขาเสียควายให้เราโตหนึ่งกับเงินสิบล้าน
โอ้ ค่าดองนี่แม่เพิ่นเป็นคนห้องบ่สหรัฐ
โดยแต่แรกอะอีแม่เอิ้นว่าซั่น
ดี
โดยสบายดี
โดย มาผมมาพอกับ อ่าสาวขวัญตาอีกแล้วเนาะทุกคน <laughs> ตอนนี้ยังอยู่เฮือนอยู่ซานเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
อ่า สิว่าไงเนาะกินข้าวเที่ยงแล้วบ่ตอนนี้
ข้าวเที่ยงบ่ยังยังบ่ทันได้กินเพราะว่าได้กินยาเพิ่นนะคะก็เลยบ่ค่อยอยากเข้า
อื ม โอ้แนวนั้นบ่
โดย
อืมรู้สึกว่าลูกเพิ่นแบบเริ่มงอแงแฮงแล้วเนาะ
แม่นงอแงเพราะว่าเพิ่นบ่สบายอะนะ
อืม อยากอยู่นำเจ้าแล้วแม่นบ่
แม่นก็เลยว่า
อืม <laughs> เลยพาวทายพาวแล้วทุกคนเลยเพิ่นจังสิได้อยู่นำลูกเพิ่นเนาะ
โดย โดย
คันว่าเอามานั่งนำจังซี่เพิ่นสิบ่ให้บ่
ก็ ให้แต่บ่ได้ให้ดอกแต่ว่าเพิ่นสิ จับนั่นจับนี่หั้นนะเพิ่นดื้อหั้นนะแบบเด็กน้อยกำลังซนหั้นนะ
อื
อันว่าแบบบายนั่นบายนี้
ม
ย้านว่าแบบรบกวนหั้นนะก็เลยว่า
โดย อืม
เอาไปนำแม่แม่เฒ่าเพิ่นซะ
อืม ก็คือมื้อนั้นหลังจากที่ว่าเราได้ถ่ายทำคลิปเปิดใจลงไปเนาะ
โดย
ก็รู้สึกว่ามีแบบหนุ่มๆเข้ามาทักหลายพอสมควร
โดยเขามาหลายอยู่
เห็นบ่ อืมเห็นอยู่เนาะ
โดยเห็นอยู่
ตอบเบิดแล้วบ่
ตอบตอบแหน่บ่ได้ตอบแหน่ <laughs> แบบว่ามันหลายโพดนะ
โอ
แบบว่า
้ต <laughs> ปัจจุบันยังตอบบ่เบิดซ้ำจัก
โดยยังตอบว่า
อืม ส่วนหลายนี่แบบได้คุยกันแล้วบ่หรือว่าตอบไว้ตาตอบรับแบบแอดไว้ซื่อ
ตอบรับแอดไว้ซื่อกะเวลาเพิ่นทักมาก็ตอบอยู่ว่าจ้า เท่านั้น <laughs> แต่เพิ่นถามว่าเฮ็ดหยังก็บอกว่าส่วนหลายเพิ่นสิถามว่าอยู่บ้านร้อนบ่ ก็ตอบเพิ่นว่าร้อนหลายอยู่บ้าน
ๆเออ
ส่วนหลายเพิ่นสิถามเรื่องความร้อนความหยังบางคนก็สิถามว่า อยู่บ่ได้ลงมาไทยบ่บ่ว่ายากลูกบ่ได้ไปไส
อืม
ส่วนหลายเพิ่นสิถามแบบนี้ความหลายก็สิถามเรื่องกันว่าอยู่นี่แหล้วว่า
<laughs>
อยู่ประเทศหยังก็ได้ตอบเพิ่นว่าอยู่ประเทศลาว <laughs> โดย ก็บ่รู้ว่าสิตอบจั่งใดเนาะ
โดย
เพิ่นถามว่าแนวใดก็ตอบไปแนวนั้นแหละ
อืม อืม
จั่งใดเพิ่นว่า โอ๊ย เห็นว่าอันนั้นก็อย่าขี้คุยหลาย ก็บ่ได้ขี้คุยก็ตอบได้หมดทุกคน
แม่น อื
ยกเว้นแบบผัวเขาบ่ตอบ
ม
จั่งใดว่าเมียเขาสิร้าย
<chuckles> อา
ย้านอยู่ เพราะตัวเองก็เป็นแม่ร้างเนาะ
ย้านอยู่บ่
บ่ได้ บ่ได้มาเป็นแม่ร้างแล้วสิมาย้านเอาผัวผู้อื่นหั้นนะ บ่ได้คิดจั่งซั้น
อื ม
เกรงใจเขาอยู่ หัวอกคนเป็นเมีย ตัวเองก็เคยมี มีลูกมีครอบครัวคือกัน
อืม
โดย
ก็คิด
<coughs>
คิดย้านถูกผัวเขาเจ้าแหน่
แม่น ก็คิดย้านอยู่
<chuckles> เรา เรามีวิธีบ่เบิ่ง วิธีเบิ่งแบบว่าเพิ่นมีครอบครัวหรือว่าบ่มีครอบครัว
ส่วนหลายก็คนที่โทรมาก็ ส่วนหลายก็แบบบ่ค่อยเปิด บ่ได้เอารูปโชว์โปรไฟล์หั้นน่ะ ส่วนหลายแบบสิโทรมาแบบก็ย้านแหน่
อืม
ย้านพ้อคนแบบโรคจิตหั้นนะ
อืม
เอาง่ายง่ายย้านพ้อคนโรคจิตแบบเวลาโทรเขาเปิดกล้องแล้วเวลาเขา เขาเปิดให้เราเบิ่งแบบ
เออ
แบบว่า
โอ้โธ่
รู้สึกเมื่อก่อนน่ะเคยพ้อแบบนี้หั้นนะ ก็เลยบ่กล้าแบบที่ว่าเขาโทรมาหลายก็บ่กล้ารับหั้นนะ
อืม
ย้านแบบ ของตาแบบ
ย้าน ย้านเจอเนาะ
แม่น ย้านเจอแนวบ่ดี
<chuckles> แม่นแหล้วเนาะ เว้าบ่ช่างได้ทุกคนเลย
โดย แม่น
อืม ถ้าว่าแบบโทรเสียงนี่ได้อยู่เนาะ คันเปิดแบบ
ได้อยู่โทรเสียงคุยได้อยู่
วิดีโอคอลนี่ย้านเสี่ยง
แม่น การโทรคุยแบบวิดีโอคอลย้าน
<chuckles>
ย้านที่สุดเลย
<chuckles>
ถ้าว่าแบบคุยเสียงคุยหยัง ถ้าเกิดว่าเพิ่นแบบว่า เออ ขอเบิ่งหน้าแหน่จั่งซั้นจั่งซี้ก็สิเปิดกล้องให้เบิ่งอยู่
ย้านบล็อกนำก็บ่ทันพู้นแหล้วเนาะ
<chuckles> ถ้าว่าพ้อแบบนั้น โอ๊ย ย้านบล็อก <chuckles> ก็บ่ทัน ตกใจเด้
<chuckles> อืม <chuckles> คิดก่อนแหล้ว เพราะว่าเราเคยเจอเนาะ เออ บ่ติบ่ว่าเพิ่นทุกคนเลย
แม่นเคยพ้อแล้วก็บ่อยากพ้อหั้นนะ
อืม ปัจจุบันนี้ยังบ่ทันตอบเบิดทุกคนซ้ำ
โดย ยังบ่ทันตอบก็
ฮอดอยู่บ่ อั่น ห้าหกสิบคนทักเข้ามา
ก็พอสมควรอยู่
โอ้
หลายเติบ ก็ยังว่ายอมรับว่าหลาย ตั้งแต่โสดมานี่ก็แบบ แบบว่าคนทักมาก็บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนหั้นนะ
อืม <chuckles>
จนตัวเองนี่บ่มีเวลาแบบเฮ็ดเวียกเลยสิตอบแต่แชตหั้นนะ
อ๋อ <chuckles>
อือ
หาก อ่า ดีใจอยู่ล่ะว่า
ก็ดีใจ
อืม ย้านว่ารำคาญหลายโพด
บ่ บ่ได้รำคาญค่ะ
อ๋อ
ที่ว่าบ่ได้แบบบ่ได้ลิ้นโตบ่ได้หยังหั้นน่ะ คุยได้หมดทุกคน
อืม แม่นแหละเนาะ
โดย โดย
คือมันยังใหม่เราก็ต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนเนาะ
แม่น
อืม ถ้าว่าคนใดที่บ่โอเคก็บล็อกไว้เนาะ
ว่าผู้ใดแบบ โดย
<chuckles> โดย
ถ้าผู้ใดที่แบบว่า เออ คุยแล้วแบบถูกตาบ่ ถูกใจแบบนี้ก็คุยได้
อืม
ถ้าแบบว่าบางคนก็คุยแล้วแบบมันแบบไปกันแบบหยังแบบเว้ากันแบบบ่เข้าใจก็บล็อกไว้บ่คุย
อืม
คุยแล้ว บ่แม่นว่าเลือกเด้อก็บ่ได้เลือกแต่ว่า
เนาะ
โดยก็ต้องการแบบคนแบบคุยกันแล้วเข้าใจกันนั่นน่ะ เวลาคุยแล้วแบบเออรู้สึกว่าเออคุยกับผู้นี้ถูกตาเนาะยิ้มแย้มก็รู้สึกว่าดีใจ
อืม เนาะ
โดย
คนที่เคมีตรงกันกับเราเนาะเราหักสิรู้สึกได้เองแม่นบ่
แม่น แม่น
เออปัจจุบันนี่แบบว่ามีทางใดที่ว่าทักเข้ามาหลายไทยบ่หรือว่าลาว
ส่วนหลายก็ พังไทยพังลาวทั้งสองประเทศ
โอ้มีเบิดเลยเนาะ
<laughs> โดย
อืมอยู่นอกแบบสิมีบ่ต่างประเทศ
ก็ยังบ่เคยเห็นอยู่นอกนี่ยังบ่ได้เห็นมาจักคนเลยเห็นแต่ว่าพังไทยกับพังลาวนี่แหละสิทักมาหลาย
อืม <laughs> อืม
โดย
คุยมื้อเดียวนี่มีแล้วบ่คนที่ว่าเราเล็งไว้
ยังเลยแบบว่า <laughs> ยังบ่ค่อยพ้ออะนะ
โดย
โดยส่วนหลายก็แบบว่ามีแต่แบบคุยกันแบบบางทีเขาตอบมาเนาะเราก็ตอบไปบางทีก็สองสามมื้อเขามาทักมาเทื่อนึงบัดนี้
อืม
โดยแต่หลังจากที่ว่าได้เปิดใจเมื่อวานนี่ก็คนเข้ามาก็หลายพอสมควร
อืม
โดยแต่ก็ยังบ่ได้รู้ว่าสิคุยกับไผถูกใจนะก็เลยแชตไปคุยเบิ่งไปก่อน
อ่า โอ้ <laughs> อืม
โดย
ต้องเบิ่งก่อนเนาะ
โดยต้องเบิ่งกันก่อน
อืม อ่าบัดถ้าว่าแบบเพิ่นพร้อมดูแลเราทุกอย่างเนาะ
โดย
ดูแลเราดูแลลูกทุกอย่างหั้นแหละ
โดย
อ่าทางเจ้าสิแบบยอมเป็นแฟนกับเพิ่นบ่
ก็ถ้าเกิดว่าเพิ่นยอมดูแลเลี้ยงดูลูกช่วยเราเราก็สิยอมแบบเป็นแฟนกับเพิ่น
อืม เอา
โดย
เว้าแท้บ่
โดย
<laughs> หรือว่าต้องแบบทำความรู้จักเพิ่นกับเพิ่นจักเดือนสองเดือนบ่
ก็แม่นอยู่ก็ทำความรู้จักเบิ่งใจกันก่อนว่า
อืม อืม
คุยกันแบบสิไปกันได้บ่หรือว่าบ่ได้อันนี้ก็
อืม
ลองคุยกันเบิ่ง
เพราะว่าทางเจ้าก็บ่ได้มีปัญหาเรื่องแบบไปอยู่นำเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
โดยบ่ได้มีปัญหา
เออคือเพิ่นนี่ไปก็ได้
โดย
อยู่นี่ก็ได้อะนะทุกคน
โดยอยู่นี่ก็ได้อยู่นี่ก็ได้
อา เรื่องกับข้าวกับน้ำทางเจ้าเฮ็ดเป็นบ่
ก็เป็นอยู่ก็บ่ได้ว่าเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดเป็นหมดทุกอย่างกับข้าวไทยกับข้าวลาวคือเป็นหมดทุกอย่างส่วนหลายก็ตำบักหุ่งบ่ก้อยเนื้อบ่ก็เฮ็ดเป็นแบบพวกข้าวผัดบ่ต้มจืดบ่แกงจับฉ่ายแกงเขียวหวานแกง
โอ้ ค่ะโต
ส้ม เฮ็ดได้หมดเพราะว่าเคยอยู่กรุงเทพก็เคยเฮ็ดงานบ้านมาก่อนนะก็เลยเฮ็ดเป็นกับข้าว
อืมคิดว่าเพิ่นแบบเคยมีหนุ่มๆอยู่พู้นแหล้วอั่นเชื่อได้เคยมีสามีอยู่พู้นย้านว่าเฮ็ดเป็นมาแต่พู้น
โดย บ่ เคยมีสามีอยู่พู้นก็ยอมรับว่าสามีเฮ็ดให้กินทุกอย่าง
โอ้
เพิ่นดีเดะแต่เสียอย่างเดียวที่ว่าเพิ่นแบบลิ้นยาซื่อเพิ่นดี
อื
ส่งส่งเสื้อเราเพิ่นก็เก็บซักให้
ม เอาแล้วบัดนี้เนาะเออ
โดย
ก็มีมุมที่ดีเนาะมีมุมที่ดีอยู่ได้นี่นะ
โดย โดย
อ่า
คนถ้าแฟนคนลาวก็ยามว่าก็ยอมรับว่าเพิ่นดีอยู่เพราะว่าตอนเราตอนเราอันนั้นลูกออกอะเพิ่นก็เบิ่งซอยแบบยามแบบเลือดบ่ตรงหยังเพิ่นก็ซักแบบอันนั้นเบิ่งเราซอยเหลือเราหั้นนะเรายามเราเฮ็ดบ่ได้
อืม
ก็ยอมรับว่าเพิ่นก็ดีอยู่
โดย
โดยบ่ได้ติว่าเพิ่นบ่ดีดอกเพิ่นก็ดีอยู่ ติตรงที่ว่าเพิ่นเชื่อความแม่เพิ่นหลาย
อืม
โดย
โดย <laughs> อ่าสู่ต่อไป
ก็นี่แหละ โดย
อ่ามีแต่แบบอยากเห็นรอยยิ้มตลอดเนาะทุกคน
โดย
มื้อนั้นเห็นเพิ่นหายเลยมาถ่ายอีกต่อต่อไปก็อยากเห็นแต่รอยยิ้มเพิ่นบัดนี้
โดย
อืมหลายคนก็ให้กำลังใจมาเนาะ
โดย
อ่าเห็นอยู่บ่เลยเพิ่นคอมเมนต์ให้กำลังใจกันหลายเนาะหลายคน
เห็นอยู่ โดยเห็นอยู่ใน
อ่า
ก็เห็นอยู่ก็เออ
<laughs>
มีแต่คนให้กำลังใจเราก็รู้สึกว่าเออดีใจเนาะโลกนี้ก็บ่ได้ว่ามีแต่เราผู้เดียวเด้ว่าที่ว่าอันนั้นก็มีคนแบบให้กำลังอกกำลังใจเราก็ขอบคุณทางเพิ่นหลายๆที่ว่าขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ให้กำลังใจ
โดย อืม อืม
โดยก็ดีใจหลาย
อืมพอได้แบบว่ามีบอลแบบว่าบอลคุยเนาะ
โดยพอได้มีแบบพอได้มีแรงสู้หั้นนะ
อ่า อืม
ก็บ่ได้ว่าเราว่าสิทุกข์ดอกแต่ก็
อืม
ดีใจเพราะว่าพอได้มีแรงสู้พอได้มีกำลังใจเฮ็ดหยัง
โดย
บ่ได้คิดแต่เรื่องเก่าๆนะก็ขอบใจหลายๆที่เป็นกำลังอกกำลังใจให้
อืม
โดยดีใจหลาย
อืม <laughs> โดย
ก็ตื่นเต้นแหน่หน่อยหนึ่ง
ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นที่ว่าบ่เคยอะไรเนาะ
โดย โดยที่ว่าบ่เคยออกกล้องบ่เคยหยังหั้นนะเป็นครั้งแรกเลยที่ออกกล้องค่ะขอบใจหลายๆที่ทาง
โดยหลังจากที่ว่าแบบตัดสินใจออกกล้องก็มีมีคนที่ว่าอ่าให้กำลังใจเฮาหลายเฮาก็เลยรู้สึกดีเนาะ
โดยรู้สึกดี
อืมรู้สึกดีแล้วก็มีแรงผลักดันมีแรงสู้ต่อ
โดย โดย
โดยคนที่เข้ามาแล้วชวนเฮาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำก็มีบ่
ก็ยังบ่ได้มีเด้อเอื้อยเอ้ย
อื
ยังบ่ได้มีว่าผู้ใดสิว่าชวนเราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังนำ
ม คือสิยังแบบยังใหม่อยู่เนาะ
โดยยังใหม่อยู่อีกอย่างก็เพิ่นได้เบิ่งคลิปเราแล้วว่าเออเพิ่นก็ยังลูกเพิ่นก็ยังน้อยหั้นนะ
โอ
โด้ย
บางคนนี่เบิ่งจบแต่ว่าบางคนก็อาจจะเบิ่งบ่จบเนาะ
แม่นบางคนก็อาจสิเบิ่งจบบางคนก็อาจสิเบิ่งบ่จบ
อืม เพิ่นก็อาจจะมาถามเจ้าย้อนหลังอีก
โดย
เออคุยสายคนที่โทรมาแล้วแบบว่าคุยสายโลดนี่มีบ่
ก็มีอยู่
โทรเสียง
เอ้ย
อ๋อ โดย <laughs> เออภาษา
โดย แม่ก็เอิ้น
ภาษาบ้านเจ้าคือแบบ ข่อยพังคือบ่รู้เรื่องเนาะ
มันคล้ายๆกับภาษาลาวเทิงเขาเอิ้นว่าภาษาลาวเทิง
อืม
แต่ว่า เวลาเราคุยอะบางคำก็เข้าใจเวลาแบบทางซุมเจ้าคุยอะซุมเราแบบเข้าใจหมดทุกอย่าง
เออแปลกเนาะ
โดย แต่ว่าทางที่ข้อยคุยอะซุมเจ้าอาจสิบ่เข้าใจ
<laughs> อืมสมมุติกินข้าวเว้าจั่งใดนี่
กินข้าวก็สมมุติว่ากินข้าวจะโดย
โอ้
จะโดยเด้อ
ข่อยสิไปนาจั่งซี้เด้อค่ะ
ไปนาข้อยสิข้อยสิไปนาก็สิออกนา
เว้าได้บ่
ได้คือกันไปนาคือกัน
ไปนาคือกันบ่ตัวนะ
โดยเอิ้นนาคือกัน
โอ้ย้านว่ามีคำแบบที่เราบ่รู้
โดย โดยคันว่าเรือนนี่ เขาเอิ้นดง
โอ
ดง
้
<laughs>
<laughs> เออ
ขึ้นดงไปดงนี่ ดงข้อยเด้นี่
เอ้า
โดย อันนี้คือเรือนนี่เขาเอิ้นว่าดง
ก็ อืมเป็น
แต่ว่าถ้าอยากเอิ้นสบายก็เอิ้นบ้านคือกันนั่นแหละ
เป็นความรู้ใหม่เนาะทุกคน
โดย
เออแปลกเลยเป็นสาวโสดที่ว่าบ่บ่คือที่ว่าผ่านมาเนาะ
โดย
คือเราสัมภาษณ์นี่เพิ่นอาจจะมีแต่ผู้ไทยแต่ว่าฟังเข้าใจอยู่
โดย
แต่ว่าอันนี้บางคำนี่บ่เข้าใจเลยทุกคนเลย
โดย
เออเพิ่นเว้าแบบจักเว้าแนวใดแล้วภาษาบ้านเพิ่นเนาะ
<laughs> ก็มันคล้ายๆกับทำภาษาแบบลาวสูงบ่ เราสิฟังบ่เข้าใจกว่า แต่ภาษาบ้านข้อยนี่คือแบบ เวลาเราเว้านี่สิเข้าใจอยู่
อืม <laughs> อ่าคือเราอยู่แนวนี้นี่ฮีตคองประเพณีนี่แบบลาวลุ่มอยู่บ่
โดย
คือกันบ่
แม่น ก็แบบลาวลุ่มคือกันโดย
ถือแบบว่าศาสนาพุทธ
แม่น บางคนก็ศาสนาพุทธ บางคนก็ศาสนาคริสต์ คือทางครอบครัวข้อยนี่แต่กี้อะถือศาสนาคริสต์
อืม
เพราะว่าอีพ่อเลาเชื่อมั่นในพระเจ้า
อืม
จนเลาเสียชีวิตในพระเจ้า
อืม
โดย
แล้วบัดนี้เปลี่ยน
เปลี่ยนเฮ็ดบุญให้เพิ่นแล้วก็ศาสนาพุทธคือเก่า
โอ้
โดย เพราะว่าได้พ่อได้เสียไปแล้ว
ความเชื่อเนาะ
โดย
อืม ฮีตคองประเพณีนี่ก็คือแบบคนทั่วๆไปติ
ก็
แบบว่าเรื่องคะดอกคะดองบ่แบบถ้าว่าเราแต่งงานนี่
ก็ทั่วไปหั้นแหละคือกันหั้นแหละ
กินงัวกินหยังแล้ววะ
โดยกินงัวกินหยังคือกัน
อื ม
ถ้าว่าฮีตขอนี่สิมีหมูตัวหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีถ้วย มีหม้อ มีมีดบ่มีหยัง มีกระโตกบ่
โอ้
หลายอย่างอยู่
ป๊า
เราก็แบบว่าจำบ่ได้หั้นน่ะเพราะว่า
เป็นความรู้ใหม่อีกแล้วทุกคนเอ้ย
โดย
คอนี่บ้านเจ้านี่มีหมู
โดย หมูตัวหนึ่ง
หลักๆนี่หมูเนาะ
โดย
มีดหม้อหม้อแหกแตกกระโปะอิหยังประมาณนี้
โดย
ฮาโตหลายเนาะทุกคน
<laughs> แบบของละเล็กละน้อยหั้นนะแบบว่าทีละอย่างทีละอย่างไปเสียนะแบบให้ครบฮีตนั่นแหละ
อืม แต่ โอ้มันเป็นฮีตอยู่นี่เนาะ
โดย
ความหมายก็คือบ่ได้แบบว่าเอามาแบบหลายดอกแต่ว่าให้มันมีซื่อๆทุกคนเลย
แม่น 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 โดย บ่แม่นว่าเอามาเต็มหลังรถเด้อ
อ่า
บ่แม่น เอาแบบว่าพอให้เป็นืฮีตเป็นคองให้แล้วเวียกซื่อๆนะ
อ ม อืมอืม
โดย
เพิ่นเพอเพิ่นมีแบบว่าสิ่งที่เพิ่นนับถือหั้นแหละเนาะ
โดย
เพิ่นว่าฮีตคอง
โดย
โดยถามว่ามาแต่งเนาะ อ่าสิว่าในถ้าว่าพ้อคนที่ว่าเพิ่นถูกสเปกกับเราเราถูกชะตากับเพิ่นเนาะ
โดย
ตกลงปลงใจแต่งดองกันจั่งซี้นะ
โดย
ก็สิแต่งอีกเทื่อหนึ่งบ่หรือว่าสิมัดแขนน้อยแล้วหย่า
ก็ถ้าว่าเพิ่นอยากแต่งก็สิแต่งอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าได้แต่งงานไปแล้วก็บ่ได้จัดงานใหญ่เพราะว่าตัวเองก็บ่ได้มีเงินที่แต่งงานไปกับ
อืม
คนเก่าน่ะก็เลยแบบว่าถ้าว่ามีคนอยากแต่งงานก็สิจัดงานแบบให้เต็มที่นะอยากเป็นเจ้าสาวที่แบบ <laughs> คือหมู่คือคู่เพิ่นนั่นแหละ
อยากเฮ็ดงามบ่บัดนี้
โดยอยากเห็นงาม <laughs> ค่ะไว้แต่กี้ตัวเองมีลูกน้อยแน่แล้วก็บ่ได้บ่ได้เพิ่งก็ออกแต่ไผค่ะก็เลยแบบ
หมด อืมยัง
บ่ค่อยแต่งหน้าแต่งตา
ยังบ่เต็มที่
โดยยังบ่เต็มที่ถ้าแบบว่าได้แต่งงานใหม่ก็สิเฮ็ดให้เต็มที่เลยนะแบบ
อืมสินสอดที่ผ่านมานี่แพงบ่
ก็ถ้าก็เป็นเงินลาวเราก็ยี่สิบห้าล้านยี่สิบห้าล้านแล้วเป็นงัวน่ะสองโตวเพราะว่างัวกินเลี้ยงเฒ่าเลี้ยงแก่โตหนึ่ง
อืม
แล้วก็งัวที่ว่าอ่าเขาเอิ้นงัวคาวหัวเราบ่โดยงัวคาวหัวโตหนึ่งแล้วก็สิมีควายซีนห้างอีกโตหนึ่งเป็นสามโตว
อืม ฮะ ควยอิหยังนะ
ควายซีนห้างคือว่าปะห้างกันนี่เขาจะเขาเสียควายให้เราโตหนึ่งกับเงินสิบล้าน
โอ้ ควยชิ้นห้าง
โดย
เอามาให้มื้อแต่งนะ
เอามาแบบบ่แม่นว่าเอามือแต่งมาปะนี่เฮาปะกันนี่
บัดสิปะแล้วได้เสียควาย
โดย
ถ้าบ่ปะแล้วก็คือบ่ได้มีหยังเกิดขึ้น
บ่บ่ได้หยังคือเขาบอกว่าไปกันบ่รอดแบบต่างคนต่างไปก็บ่ได้เสียหยังให้กัน
โอ้แปลกเนาะ อืม
โดยแต่ผัวข้อยที่ว่าคนบ้านโคกป่าหวายโคกน้อยนี่เพิ่นแบบเฮาก็บ่ได้มีความผิดหลายเนาะเพิ่นก็เลยมาเสียให้เฮา
อืม
โดยแต่บ่มีควายเพิ่นสิไล่เป็นเงินหมดเพราะว่าเพิ่นว่าช่วงนี้อะควายกับงัวมันแบบมันตายแบบตายพากัน
อืมเป็นพยาธิ
โดยเขาก็เลยว่าบ่ได้คิดอิหยังหลายหั้นนะ
ตอนที่แต่งแล้วยี่สิบห้าล้านนี่ยืนเบิดบ่
บ่เพิ่นยื่นให้สิบล้านซื่อๆสิบห้าล้านแล้วก็ค้างไว้สิบล้านสิบล้านนี่คือแบบหมายถึงว่าซีนห้างหั้นนะ
อื ม ค่าดอง <laughs> เอา
อีกสิบล้านน่ะอีกยี่สิบห้าล้านนี่คืออีกสิบห้าล้านนี่คือเป็นเงินค่าหัวแล้วก็บ่แม่นว่าเราได้ผู้เดียวเถ้าแก่เพิ่นแหน่เพราะว่าฮีตคองก็มันเป็นแนวนั้น
อืม ค่าดองนี่แม่เพิ่นเป็นคนฮ้องบ่ยี่สิบห้าล้าน
โดยแต่แรกอะอีแม่เอิ้นว่าสามสิบล้านทีนี้เพิ่นต่อลงเพิ่นว่าบ่มี
อืม อืม
ทางแม่ย่าทางพุ่นน่ะว่าบ่มีก็เลยลดให้เพิ่น
เพิ่น เพิ่นก็เลยลดให้เหลือยี่สิบห้าล้าน
โดย โดย
ยืนสิบล้านบ่จะว่ากิน
ยืมสิบล้าน
ยืนสิบล้านค้างไว้สิบห้าล้าน
โดยแล้วก็มื้อแต่งเพิ่นก็มาถอกอีกห้าล้าน
เป็นสิบห้าบัด
โดยเป็นสิบห้าบัดนี้
โอ้ อืมมีการค้างอีกเนาะ
โดย
ค้างได้แม่นบ่นี่
ได้
อ๋อแต่ว่าต้องมีการจดคักแน่เนาะจดแต้มคักแน่
โดยต้องมีแม่นต้องมีใบทะเบียนสมรสบ่ถ้าภาษาไทยภาษาลาวก็คือเอิ้นใบน้ำตาลเนาะ
โดยแม่น
โดย ต้องเขียนไว้ในใบน้ำตาลไว้ว่าค้างเท่านั้นเท่านี้
อื ม
โดย
งัวสองโตวเนาะ
โดย
คำบ่ได้มีบ่ซะ
คำมีอยู่เพราะว่าที่เพิ่นขอมาแต่แรกว่าอยากได้บาทหนึ่งแต่ทางเพิ่นเพิ่นว่าบ่มีขอสองสลึงได้บ่ก็สองสลึงคือว่าอีกสลึงหนึ่งค่ะเอาไปตาบผัวเพราะว่าตัวเองเป็นแม่ฮ้างแล้วไปตาบเพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้บ่าวโสดนะ
อืม
ถ้าบ่ตาบเพิ่นว่าย้านแพ้กันย้านอยู่นำกันแบบบ่คนบ่เจ็บผู้หนึ่งก็เจ็บโซ่นะเฮาก็เลยตาบเพิ่นสลึงหนึ่งแล้วก็เอาไว้สลึงหนึ่งให้แม่
โดย อืม
โดย
แสดงว่าถ้าจะแต่งดอกไม้นี้ก็คือกันหั้นแหละเนาะ
โดยถ้าเกิดว่าแต่งดอกไม้ถ้าผู้บ่าวโสดก็ได้
เจ้าก็ได้ตามเพิ่นคือกัน
ได้ตาบเพิ่นคือเก่าหั้นแหละ
โดย
<laughs> โดยถ้าเกิดว่าเป็นพ่อฮ้างคือกันแบบว่าบ่ได้ตาบอิหยังกัน
<laughs> เอาเจ้ากัน
โดยเจ้ากันเลย
โอ
โดย้
มันมีฮีตของมันได้เนาะทุกคน
โดยมันมีของมัน
ก็อยากแบบซับซ้อนแน่ถ้าว่าเราบ่เรียนรู้ก็
โดย แม่นอยากซับซ้อนแหน่เพราะว่าบางคนก็บ่ได้รู้หั้นนะ
อื ม โอ
ทางบ้านเฮาก็เขาก็บ่เคยแต่ว่าทางบ้านโคกป่าหวายเพิ่นว่าเพิ่นถือก็เลยได้ตาบเพิ่น
้ แม่น โดย
โดย
บัดบัดสิแต่งใหม่นี่สินสอดค่าดองนี่เอาเท่าเก่าบ่หรือว่าเอาหลายกว่าเก่า
ถ้าเกิดว่าลูกสองแหละสิเอาหลายกว่าเก่า
เป็นหยังคือสิเอาหลายกว่าเก่าอันนี้ลูกสอง
ลูกสองเลยเด้ลูกสองคนเลยเด้
ลูกกินหลาย
ได้
อืม
เด้
ลูกกินหลายบัดนี้
บ่
โดย
อืมก็ลองคุยเบิ่งอะไรเนาะ
โดย
มันก็สิลื่นจากเก่า
แม่นมันสิลื่นจากเก่าบ่หลายดอกแต่ว่า
บ่หลายดอก อืมค่าดองเพิ่นก็มีแต่ยี่สิบห้าล้านเองทุกคนเลย
แค่ว่า โดย
จักหมื่นเนาะยี่สิบห้าล้านอ่ะสี่หมื่นปลายเนาะ
โดย
สี่หมื่นปลายทุกคนเลยอืมก็ <laughs> อ้าวโอเคทุกคนเลยคือทางเฮาก็โอ้ลมเลยก็ถามไทยเรื่องหินโคงประเพณีในเฮือนเพิ่นนี่ก็หลายพอสมควรเนาะ
โดย
อีกอย่างอยู่เฮือนเพิ่นนี่ก็อาจจะเว้าแบบภาษาบ่คือเฮาแน่อาจจะฟังบ่รู้เรื่อง
โดย โดย
บางที่โทรมาแล้วนี่เพิ่นเว้ากับแม่เพิ่นนี่อาจจะแปลกใจแล้วนี่เพิ่นเพิ่นเว้าบ่
โดย แม่น
อีกภาษาหนึ่งเนาะ
โดย
อย่าตกใจทุกคนเลย
โดย
<laughs> มันเป็นภาษาบ้านเพิ่นซื่อๆ
โดย
อืมแต่ถ้าว่าอยากเรียนรู้ก็ถามเพิ่นได้เนาะ
โดย
ได้บ่
ได้ถ้าอยากรู้
อ่า โดย
เฮาบ่ได้แบบไอ้นั่นน่ะนะบ่ได้ปิดบังตัวเองค่ะเพิ่นอยากเรียนรู้หยังก็บอกเพิ่นได้เบิด
โดยเดี๋ยวเดี๋ยวสิคือจะเว้าเนี่ยย่านแบบเทื่อแบบเจ้าด่าอะไรเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็อยากเรียน
แต่ว่า แม่น แม่นแต่ก็ถ้าว่าด่าก็สิบ่ด่าดอกคำนี้สิด่าแบบตรงๆเลยคันว่าด่าก็
<laughs> ด่าคำปกติ
โดยสิด่าคำตรงๆแล้วบ่ด่าดอกภาษาบ้านเจ้าของเพราะว่าย้านเพิ่นบ่รู้จักนำก็แบบว่าสิด่าแบบตรงๆเลย
เพิ่นก็บ่เจ็บคือเก่าติ
โดย โดยเพิ่นจะได้บ่ฮู้เพิ่นจะได้ฮู้ว่าเออเฮาเว้าหยังไปจังซี้
อืมเนาะ
ถ้าแบบว่าเฮาเว้าภาษาบ้านเฮาเพิ่นบ่ฮู้ก็คือเก่า
อืมแม่นแม่นความเพิ่นเนาะ <laughs> อ่าโอเค <laughs> อ่าลมกับเพิ่นก็ม่วนเนาะทุกคนตลกเด้
โดย โดย อืม โดย
อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ทั้งสามเปียงเองแล้วก็สาวขวัญตาเนาะก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ก่อนอ่าสิได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
โดย สบายดีเด้อ